5 ราศีระวังรวยเละแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงเฮงมีเกณฑ์รวยเละรับทรัพย์ไม่ขาดสายกระเป๋าตุง ก่อนจะไปฟังรายละเอียดของทั้ง 5 ราศีให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงเฮงมีเกณฑ์รวยเละรับทรัพย์ไม่ขาดสาย ราศีกันย์ผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม เป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภมากที่สุด อาจจะได้ในสิ่งที่ไม่คาดหวัง โอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือบางอย่างอาจจะได้เกินคาด รวมถึงเรื่องความรักอาจจะเจอเหตุการณ์เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว เรื่องสุขภาพควรระมัดระวังคนรอบข้าง ญาติสนิทมิตรสหาย เนื่องจากดวงร้ายๆจะไปลงที่คนข้างกายมากกว่า และควรระวังเรื่องคำพูดก่อนจะรับปากใดๆ ราศีพิจิกผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม เป็นราศีที่ดวงชีวิตเปลี่ยนผันจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยทีเดียว หลังจากเหตุการณ์ดาวเสาร์จัดเต็มมา2 ปี ดาวเสาร์ได้ออกไปแล้ว แถมดาวพฤหัสยังย้ายเข้ามาอีก การงานและการเงินจะดีสุดๆ อู้ฟู่มาก และดวงดาวความรักก็ลงเอยดีอีกต่างหาก ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน เป็นราศีที่ตุลสมชื่อ งานดี เงินดีแน่นอน คนที่ยังไม่ได้เริ่ม ยังจดจดจ่อจ่อที่ผ่านมาจะได้เริ่มแน่นอน เพราะดวงเปลี่ยนงานมาแรงมาก คนที่อยากเปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยน ถ้าไม่อยากเปลี่ยนงานก็จะไม่ได้เปลี่ยน ชาวราศีนี้โชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่รัก คอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ข้างๆ ทำให้เราก้าวไปสู่ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ดาวร้ายๆออกไปหมดแล้ว เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แถมดวงดาวเรื่องความก้าวหน้าและเรื่องชื่อเสียงเข้ามาแทน ทำให้ชาวราศีกุมจะมีการประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเกินหน้าเกินตาจนคนอิจฉา เพราะชาวราศีนี้จะมีอิทธิพลด้านการเงินเพิ่มมากขึ้น ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภโชคดีสุดๆ เนื่องจากดวงดาวร้ายๆได้ออกจากราศีพฤษภหมดแล้ว แถมยังมีดวงดาวที่ดีเข้ามาอีกเหมือนโชคสองชั้น ยิ่งครึ่งปีหลังจะมาแรงอย่างฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องดวงดาวของความรัก มีฤกษ์ได้แต่งงาน ส่วนพวกที่ยังไร้คู่ก็ต้องสละโสดได้เลย และเรื่องการเงินหากได้เริ่มต้นทำงานใหม่ควรใช้เวลาสักนิดแล้วจะบูมสุดๆ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ